วัดป่าพุทธชินวงศาราม ขอเชิญรับลมหนาว ร่วมสวดมนต์ข้ามปี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ม่อนพญานาคราช ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน พร้อมกัน ณ ลานธรรมภาวนาโพธิญาณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม เวลา ยี่สิบนาฬิกา พิธีสู่ขวัญอาการ สามสิบสอง ธาตุขันธ์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พิธีสืบชะตาหลวงพลิกชีวิตแบบล้านนา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา พิธีสวดมนต์ธรรมจักกัปปวัตนสูตร พิธีสวดมนต์มหาสันติงหลวง พิธีสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ หนึ่งร้อยแปดจบ นำสวดโดยพระครูวิศิษฎ์สรการ พระครูไทย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม วรวิหาร ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศาราม ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี ศูนย์ สาม เจ็ด ขีด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ขีด ห้า ชื่อบัญชีวัดป่าพุทธชินวงศาราม ส่งชื่อนามสกุลพร้อมสลิปการโอนเงินมาที่ ไลน์ ไอ ดี ไทย สี่ห้าหก มีแอดอยู่ข้างหน้า ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า หก ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า สาม หก ห้า